สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่องรู้ไว้ได้เปรียบสำหรับคนมีรถ วันนี้จะมาพูดเรื่อง Deduct และ Excess คือณปัจจุบันคนขับรถขับเกิดเหตุ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ Surveyor ก็บอกมีค่า Deduct ก็บอกมีค่า Excess คนขับรถส่วนมากไม่เข้าใจคืออะไร บางคนซื้อโดยไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามี Excess มี Deduct อะไรยังไง โอเค เดี๋ยวมาติดตามชมกับคลิปนี้นะครับ เข้าใจง่ายๆ ผมจะอธิบายภาษาบ้านๆให้เข้าใจ เดี๋ยวติดตามชมกันครับครับ ระหว่างค่า deduct กับ excess ทีนี้มาฟังความหมายก่อนนะครับว่า deduct อ่า deduct ก็คือค่าเสียหายส่วนแรกที่ระบุในเงื่อนไขของประกัน ก็คือพูดง่ายๆ deduct เนี่ยเป็นข้อตกลงเบื้องต้นนะครับ เป็นข้อตกลงก่อนทำประกันระหว่างผู้เอาประกันก็คือคนขับรถเจ้าของรถกับบริษัทประกันนะครับ ว่าฉันน่ะขับรถดี ฉันต้องการซื้อประกันที่เบี้ยมันถูก โดยมี deduct ซึ่งถ้าเกิดเหตุเป็นฝ่ายผิด ฉันจะเสีย deduct ตรงนั้นนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ deduct คือเป็นข้อตกลงเบื้องต้นก่อนทำประกันที่ผู้เอาประกันต้องรู้นะครับ ก่อนที่จะซื้อประกัน ส่วน excess excess ก็คือค่าเสียหายส่วนแรกที่ผู้เอาประกันจ่ายให้กับบริษัทประกันในกรณีที่ไม่สามารถบอกรายละเอียดข้อมูลของคู่กรณีได้ ก็คือพูดง่ายๆ เกิดเหตุโดยไม่มีคู่กรณี ไม่สามารถบอกได้ว่าแผลตรงเนี้ยเกิดจากอะไร เกิดที่ไหน เป็นยังไง ไม่สามารถบอกได้ อันเนี้ยเวลาเกิดเหตุเสียค่า excess ตอนแจ้งเคลมนะครับ surveyor มาแล้วเขาถามว่าอันนี้เกิดยังไง เป็นยังไง แล้วเราบอกว่าไม่รู้เกิดจากอะไร ไอ้อย่างเงี้ยครับ เสียค่า excess สรุปก็คือ excess คือเป็นการเสียค่าที่ไม่สามารถบอกคู่กรณีได้นะครับ ส่วน deduct ก็คือเป็นข้อตกลงเบื้องต้นก่อนทำประกันว่าจะมีติด deduct อ่า สามพัน บ้าง ห้าพัน บ้างนะครับ มันจะแยกออกจากกันนะครับ อย่าไปพูดในความหมายเดียวกัน บางคนเกิดเหตุไม่มีคู่กรณี เอ้ยเสีย deduct ไหม อันนั้นเขาไม่ได้เรียก deduct นะครับ ก็คือต้องแยกเลย ก่อนทำประกันจะเป็นข้อตกลงเบื้องต้น อ่า เรียก deduct เกิดเหตุไม่มีคู่กรณีจำง่ายๆนะครับ ซึ่งมันมีมันมีหลายความหมายอยู่ใน excess excess บางที อ่ามันมีข้อยกเว้นของกรมธรรม์ก็เสีย excess นะครับ หนึ่งพัน บาท ส่วนมากค่า excess จะ หนึ่งพัน บาท นะครับจำง่ายๆแยกกัน deduct ข้อตกลงเบื้องต้นก่อนทำประกัน excess ไม่มีคู่กรณีเสีย หนึ่งพัน บาทนะครับ โอเค หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และเดี๋ยวไว้มาติดตามชมกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ